สวัสดีครับ Bass Sharing นะครับ อี พี ที่ สามสิบเอ็ด นะครับ สัญญากันไว้แล้วนะครับ ใน อี พี สามสิบ ว่าวันนี้จะพูดถึงเรื่อง Relax Relax หน่อย พูดเรื่องโซโล่บ้างนะครับ คือหลายๆคนคิดว่าการทำการฝึกโซโล่เนี่ยน่าจะยาก แต่จริงๆสำหรับผมเนี่ยมันไม่ได้ยากขนาดนั้น เพราะว่าจริงๆ ถ้าเราฝึกตาม basic ของ Bass Sharing ที่ผมเคยเคยแนะนำไว้อะมาตั้งแต่แรกเราจะสามารถเอาวัตถุดิบแถวพวกนั้นมารวมกันเป็นโซโล่ได้แบบง่ายๆนะครับ โดยไม่ต้องแบบคิดถึงเรื่องอ่า lick หรือการแกะ transcription เลยนะครับ ใช้สิ่งที่มันใกล้ตัวมากที่สุดเหมือนเดิมนะครับเคยมีอาจารย์ท่านหนึ่งที่ผมที่ผมนับถือมากๆนะครับ พูดในเวิร์กช็อปงานหนึ่งว่าว่าจริงๆแล้วการโซโล่มันคือการใช้โน้ตสิบสอง เสียงกับ rhythm เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งวันนี้แหละจะมาแสดงตัวอย่างของสิ่งนั้นนะครับ ให้ดูแต่ว่าวันนี้จะใช้แค่โน้ตแปดเสียงก็คือใช้แค่ใช้แค่สเกลสิบสอง เสียงที่ว่าตอนต้นก็คือจะรวมถึงพวก non diatonic หรือว่าพวก tension ด้วยครับ ซึ่งอันเนี้ยผมเคยอธิบายไว้แล้ว เดี๋ยวจะขึ้น อี พี เก่าๆ ให้ว่า diatonic non diatonic คืออะไร แล้ว diatonic คืออะไรนะครับ โอเค หลักการง่ายๆเลยคือเราจะใช้ C major scale เนี่ยแหละครับ กับ rhythm มาทำเป็นโซโล่นะครับ อย่างแรก สมมุติว่าเราฟัง loop ของเสียงกลองหรือ pattern ที่มันเป็น pattern หลักเนี่ย แล้วจับ feel มันให้ได้ก่อนว่ามัน feel เป็นประมาณไหนนะครับ ลองฟังดูนะครับอ่ะอย่างเงี้ยผมรู้แล้วว่า rhythm มันเป็นประมาณ feel ประมาณแบบ feel bossa nova หน่อยๆอะไรเงี้ย คราวนี้ผมก็จะคำนวณว่าเราจะต้องใส่ rhythm มาลงไป โดยยังไม่ต้องจับตัวเบสด้วยซ้ำนะครับ เดี๋ยวจะใช้เป็นการ clap หรือการตบตบมือ แล้วก็พยายามใส่ rhythm เข้าไปแบบว่าไม่ต้องยากนะครับ ให้มันเป็น motif ที่จะจำง่ายๆนะครับ ลองฟังดูนะ บาร์ที่สอง บาร์ที่สามอ่ะอ่ะผมจำไว้ละโน้ตไม่เป็นอย่างนี้อ่าไม่จำเป็นว่าต้องเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แค่แบบอย่างน้อยตั้งตั้งเป้าหมายไว้นิดนึงว่าเอ้ยเราจะเล่น rhythm ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลองอีกสักแบบหนึ่งอ่ะใส่เมโลดี้เข้าไป เห็นไหมครับ เรื่องโซโล่เนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องยากอย่างที่คิดเลยนะครับ แค่เราหยิบเอาสิ่งใกล้ๆตัวมา จับ มาลองคิดมาลอง ดัดแปลงลองใช้กับมันดูนะครับ วันนี้ยังไงก็ปิดท้าย Bass Sharing ด้วยเรื่องนี้และกันเรื่องไอเดียในการสร้างโซโล่นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้อัดวันนี้นะครับก็คือเหมือนเดิมนะครับ Cort อิเล็กทรอนิกส์นะครับเจสเบอร์ลินนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่ตัวแทนจำหน่ายของ Cort นะครับทั่วประเทศได้เลยวันนี้ Bass Sharing ลาไปก่อนสวัสดีครับ